สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Viangping Channel และในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง นางสิริมาผู้เลอโฉม โสเภณีผู้บรรลุธรรมในยุคพุทธกาล เรื่องราวของนางสิริมาจะเป็นอย่างไรนั้นเชิญมารับชมรับฟังไปพร้อมกันค่ะ เรื่องเล่าขานนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ทางทีมงาน Viangping Channel เป็นส่วนหนึ่งในการเผยแพร่เรื่องราวที่เกิดขึ้นในพุทธศาสนา ไม่ได้มีเจตนาในการสร้างความแตกแยก หรือความขุ่นข้องหมองใจ และขอให้ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง นางสิริมา โสเภณีผู้บรรลุธรรม ในสมัยพุทธกาล ณ เมืองเวสาลี เป็นเมืองที่กว้างใหญ่ไพศาล เศรษฐกิจการค้าเจริญรุ่งเรืองมาก สิ่งที่น่าสนใจคือ หนึ่งในปัจจัยที่กระตุ้นเศรษฐกิจของเมืองนี้ คือโสเภณีชื่อดังคนหนึ่ง ชื่อว่านางอัมพปาลี ถูกแต่งตั้งเป็นนางนครโสเภณี คือเป็นหญิงงามเมืองหรือโสเภณีประจำเมืองเวสาลี เรียกว่าความงามของนาง สวยเลอโฉมหาผู้ใดเทียบได้ยาก มีศิลปวิทยาการชั้นสูง ร้องเพลงเพราะฟ้อนรำสวย เอาใจเก่ง เข้าใจการปฏิบัติผู้ชายเป็นอย่างดี ทำให้ค่าตัวนางสูงมาก ผู้ชายใดอยากครอบครองนาง ต้องจ่ายค่าตัวสูงถึง 50 กหาปณะ หรือคิดเป็นเงินบาทคือ 130,000 บาท เรียกได้ว่าต้องเป็นระดับเศรษฐีเท่านั้นถึงจะครอบครองนางได้ สมัยนั้นเหล่าเศรษฐีที่เป็นชายฉกรรจ์ กระทั่งกษัตริย์เมืองน้อยเมืองใหญ่ ต่างก็มีความฝันมีความปรารถนาที่อยากมาสัมผัสนางสักครั้ง ทำให้มีพ่อค้านักธุรกิจมากมาย เดินทางมาที่เวสาลีเพื่อได้ร่วมอภิรมย์กับนาง ว่ากันว่าหนึ่งในแขกของนางอัมพปาลี คือพระเจ้าพิมพิสารแห่งกรุงราชคฤห์ เห็นเวสาลีเจริญเพราะมีนางนครโสเภณี จึงเอาไอเดียไปใช้ที่เมืองของตัวเองบ้าง กลับเมืองไปประกาศตามหาหญิงงามที่สุด ก็ได้สตรีสาวสวยมีเสน่ห์คนหนึ่ง ชื่อนางสารวดี เป็นนางนครโสเภณีคนแรกแห่งเมืองราชคฤห์ นางสารวดีถูกฝึกถูกเทรนศิลปะวิทยาการต่างๆ ด้วยพื้นฐานทุนเดิมนางสวยมากอยู่แล้ว พอโดนฝึกจนเป็นผู้หญิงที่มีความพร้อม ทั้งสวยทั้งฉลาดทั้งมารยาทงาม เล่นดนตรีเก่ง ร้องเพลงไพเราะ พูดจามีเสน่ห์ ทำให้นางค่าตัวแพงกว่านางอัมพปาลีอีก คือใครอยากเชยชมนางต้องจ่ายขั้นต่ำถึง100กหาปณะหรือเกือบ 260,000 บาท จากคนฐานะธรรมดากลายเป็นร่ำรวยเงินทองขึ้นมา นางเลยใช้ชีวิตประมาท ทำให้ตัวเองเผลอผิดพลาดปล่อยตัวเองตั้งครรภ์ขึ้นมา ซึ่งแน่นอนว่าเป็นอุปสรรคสำคัญของอาชีพนาง นางจึงต้องปิดบังไว้ พอเด็กคลอดออกมาเป็นผู้ชายก็รีบให้สาวใช้เอาไปทิ้งทันที แต่เด็กผู้ชายนั้นกลับมีบุญ มีเจ้าชายมาเจอเลยเก็บไปเลี้ยง เด็กน้อยผู้ถูกทิ้งคนนั้นโตขึ้นมาสนใจศึกษาการแพทย์ จนสุดท้ายกลายเป็นหมอชีวกโกมารภัจ หมอที่เก่งที่สุดในพระไตรปิฎก เป็นหมอประจำตัวพระพุทธเจ้า กลับมาที่นางสารวดี พอทิ้งลูกไปแล้วก็กลับมาเป็นหญิงงามเมืองเหมือนเดิม มีแขกเรือไปมาหาสู่ไม่ขาด แต่สุดท้ายนางก็พลาดท้องอีก แต่คราวนี้ลูกออกมาเป็นผู้หญิง นางคิดว่าไหนๆนางก็เริ่มแก่ละ เลี้ยงเด็กคนนี้ไว้สืบทอดตำแหน่งนาง นครโสเภณีของนางดีกว่า นางก็เลยเลี้ยงไว้และตั้งชื่อเด็กคนนี้ว่า นางสิริมา พอเติบใหญ่นางสิริมาก็ครองได้ตำแหน่งนางนครโสเภณีแห่งเมืองราชคฤห์ต่อจากแม่ของนางสมใจ นางสิริมาเป็นสตรีที่งามล้นเหลือยิ่งกว่าแม่ของตน ความงามของนางถูกว่ากันว่า งามจนใครเห็นก็ต้องตะลึง อีกทั้งโตขึ้นมากับแม่ที่เป็นโสเภณีที่งามและค่าตัวแพงที่สุด จึงได้รับการถ่ายทอดวิชาในทุกแง่ทุกมุม มีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อนางอุตรา นางจ้างนางสิริมาให้ไปบำเรอสามีตัวเอง สาเหตุที่นางอุตราทำเช่นนั้น คือพื้นฐานเดิมทางเกิดในครอบครัวที่ใจบุญสุนทาน จิตใจใฝ่หาธรรมมาโดยตลอด เคยฟังธรรมเทศนาจากพระพุทธเจ้า พ่อแม่ของนางรวมทั้งตัวนางอุตราเอง ก็บรรลุธรรมระดับโสดาบัน แต่พอแต่งงานมาในครอบครัวเศรษฐีเหมือนกัน บ้านสามีโดยเฉพาะตัวสามี เป็นคนไม่ใส่ใจธรรมะเลยแม้แต่น้อย ใช้เงินกินบุญเก่าวาสนาเก่าไปวันๆ และปฏิเสธไม่ให้นางอุตราทำบุญทำทานใดๆทั้งสิ้น นางเลยไม่เคยได้ตักบาตรฟังเทศน์ฟังธรรมเหมือนตอนก่อนแต่งงาน นางอุตราจึงขอสามีจะจ้างนางสิริงาม หญิงงามที่สุดในเมืองด้วยเงินของพ่อแม่ตัวเอง มาปรนนิบัติสามี 15 วัน และขอช่วงเวลานี้จะนิมนต์พระสงฆ์มารับบิณฑบาตและถือศีลแปด ปฏิบัติธรรมที่บ้าน สามีได้ยินชื่อความงามของนางสิริมามานาน เลยไม่ปฏิเสธ ยิ่งเจอตัวจริงก็ยิ่งหลงไหลและขอบใจภรรยายิ่งนัก นางสิริมาก็มาบริการท่านเศรษฐีสามีของนางอุตรา สามีก็เบิกบานกาย นางอุตราก็เบิกบานใจ เพราะได้ทำบุญใส่บาตร นิมนต์มารับบิณฑบาตตลอด 15 วัน ได้ถือศีลอุโบสถปฏิบัติธรรมสมดังตั้งใจ วันเวลาผ่านไปจนถึงใกล้วันท้ายๆ นางสิริมาที่อยู่ด้วยกันมาหลายวัน อยู่ๆเลยเกิดความหึงหวงอยากเป็นใหญ่ในเรือนแทนนางอุตรา เลยตรงเข้ามาตักน้ำมันร้อนจะมาราดนางอุตรา นางอุตราเห็นดังนั้นจึงรีบทำสมาธิรีบเข้าฌาน ในจังหวะเร่งด่วน ทำจิตรวมเป็นสมาธิ แผ่เมตตาไปยังนางสิริมา โดยอธิษฐานจิตในใจว่า หญิงนี้เป็นสหายของเรา และเป็นผู้มีคุณกับเรา ถ้าไม่มีเขาเราคงไม่ได้ทำทานและฟังธรรมเช่นนี้ ถ้าเรามีความโกรธ ขอให้น้ำมันร้อนๆนั้นลวกเรา แต่ถ้าเราไม่มีความโกรธ ขออย่าให้น้ำมันลวกเราเลย สุดท้ายน้ำมันร้อนเดือดจัดที่นางสิริมามาราดเทใส่หัวนางอุตรา ก็กลายเป็นน้ำเย็น บ่าวไพร่นางอุตรารีบเข้ามาจับตัวนางสิริมา และจะรุมทำร้ายให้หนัก นางอุตรารีบเอาตัวเข้าไปขวาง ไม่ให้บ่าวไพร่รุมทำร้ายนาง นางสิริมาเห็นดังนั้นก็รู้สึกตัวรู้สึกผิด เลยเข้าไปกราบที่เท้านางอุตรา ขอโทษด้วยความรู้สึกอยู่เต็มหัวใจ อยากให้นางยกโทษให้ นางอุตราบอกว่า พรุ่งนี้พระพุทธเจ้าจะเสด็จมารับบิณฑบาต ให้ไปขอโทษพระองค์แทน ถ้าพระองค์ยกโทษให้เราก็จะยกโทษให้ รุ่งเช้าพอพระพุทธเจ้าเสด็จมาและทราบเรื่อง ทรงยกโทษให้นางสิริมา และทรงยกย่องนางอุตราเป็นเอตทัคคะ ผู้เป็นเลิศด้านยินดีในฌาน และเทศนาว่า พึงชนะคนโกรธด้วยความใจเย็น พึงชนะคนร้ายด้วยความดี พึงชนะคนขี้เหนียวด้วยการให้ พึงชนะคนพูดเหลวไหลด้วยการพูดความจริง พอจบเทศนานี้ที่พระพุทธองค์ทรงแสดงธรรม นางสิริมาก็บรรลุโสดาบันทันที กลับบ้านไปเลิกประกอบอาชีพโสเภณี เข้าหาธรรมะรักษาศีลปฏิบัติธรรม ใส่บาตรพระ8รูปทุกวันเป็นประจำ โดยถวายของอันประณีตที่สุดเท่าที่จะหาได้ นางสิริมาทำแบบนี้ทุกวัน จนเวลาผ่านไป มีภิกษุรูปหนึ่งคุยกับพระอีกรูปที่เพิ่งไป รับบิณฑบาตที่บ้านของนางสิริมา พระท่านนั้นเล่าถึงอาหารอันประณีตและความงดงามของนางสิริมา ภิกษุรูปนี้แค่ได้ฟังเรื่องเล่า ฟังคำบรรยายความงามของนางสิริมา ก็เกิดความหลงรัก วันพรุ่งนี้เลยขอไปรับบิณฑบาตที่บ้านของนาง เพื่อได้เห็นนางสิริมาตัวจริงกับตาตัวเอง รุ่งขึ้นภิกษุรูปนี้ก็ได้เดินทางไปรับบิณฑบาต แต่วันนั้นนางสิริมาไม่สบายหนัก แทบจะลุกจากห้องไม่ไหว แต่ก็พยายามลุกออกมา โดยที่หน้าตาไม่ได้แต่งเพราะไม่ไหวจริงๆ ภิกษุผู้ลุ่มหลงยิ่งเห็นตัวจริงของนางก็ยิ่งหลงรัก คิดในใจว่า ขนาดป่วยนางยังงดงามเช่นนี้ ถ้าได้แต่งตัวตามปกติจะสวยงามปานนางฟ้าแค่ไหน ภิกษุผู้นั้นก็เกิดราคะลุ่มหลงในนางสิริมา กลับกุฏิไปก็ไม่ฉัน ฉันอาหารไม่ลง ไม่ปฏิบัติกิจของสงฆ์เฝ้าแต่เฝ้าคิดถึงนางสิริมา นางสิริมาหลังจากที่ไม่สบายหนัก และการใส่บาตรในครั้งนั้นก็เป็นครั้งสุดท้ายของนาง เพราะตกเย็นนางก็เสียชีวิตจากความเจ็บป่วย พระพุทธเจ้าทรงทราบเรื่องภิกษุผู้ลุ่มหลงและการตายของนางสิริมา จึงขอให้เก็บศพนางสิริมาไว้อย่างดี จนเวลาผ่านไปถึง4 วัน ศพเริ่มเน่าเหม็นส่งกลิ่นคละคลุ้งมีน้ำหนองไหล ผิวพรรณแตกและเริ่มร่างกายเริ่มพอง สภาพคือแทบดูไม่ได้ ใครเห็นจะอ้วก พระเจ้าพิมพิสารประกาศให้ชาวเมืองทุกคนมาประชุมกันที่หน้าศพนางสิริมา พระพุทธเจ้าและคณะภิกษุสงฆ์ก็เดินทางมาที่นี่ ภิกษุผู้ลุ่มหลงไม่รู้ว่านางสิริมาตายแล้ว ได้ยินว่าพระพุทธเจ้าจะเสด็จไปหา เมื่อทุกคนมาพร้อมกัน พระพุทธเจ้าให้พระราชาประกาศขายศพนางสิริมา เท่ากับราคาค่าตัวของนาง1 วัน คือ 1,000 กหาปณะ ปรากฏว่าไม่มีใครซื้อ เลยให้ประกาศลดลง จาก 1,000 เหลือ 500 เหลือ 250 เหลือ 200 เหลือ 100 เหลือ 50 ก็ยังไม่มีใครเอา จนกระทั่งประกาศให้ฟรีเลยก็ยังไม่มีใครเอา พระพุทธเจ้าจึงได้ทรงเทศนาสั่งสอน โดยใช้ศพของนางสิริมาเป็นอุบาย ว่าให้ทุกคนดูนะ นี่คือผู้หญิงที่งามที่สุดของเมืองนี้ ใครจะเชยชมนางต้องจ่ายถึง 1,000 กหาปณะ แต่พอวันนี้พอนางตายไปแล้ว ผ่านเวลาไปแค่ไม่กี่วัน ความงามของนางสิ้นและเสื่อมลงไม่เหลือเค้าเดิม และเมื่อหมดซึ่งความงามแล้ว ยกให้เปล่าก็ไม่มีใครเอาแม้แต่คนเดียว พอเทศนาจบ ภิกษุผู้ลุ่มหลงผู้นั้นก็บรรลุโสดาบัน ส่วนนางสิริมาพอตายไปแล้วก็ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นยามา และกลับมาฟังธรรมของพระพุทธเจ้าที่หน้าศพของตัวเอง ได้บรรลุธรรมเพิ่มขึ้นอีก2 ขั้นเป็นระดับอนาคามี สิ่งที่เราได้เรียนรู้จากเรื่องของนางสิริมา มี3อย่างด้วยกัน เรื่องแรก คนเราต่อให้ทำผิดแค่ไหนเมื่อรู้ตัวแล้ว ยังมีโอกาสกลับตัวและเข้าถึงธรรมได้เสมอ นางสิริมาประกอบอาชีพที่ไม่ดีงามนัก หมิ่นเหม่ต่อการผิดศีลข้อ3ตลอดเวลา ถูกแม่เลี้ยงดูมาอย่างผิดทิศผิดทาง จนกระทั่งเกือบจะได้ฆ่าคนไปแล้ว แต่เมื่อรู้ตัวเองว่าหลงผิดแล้วกลับมาตั้งจิตในธรรม เรื่องที่2คืออำนาจของกิเลส เราเรียนรู้จากภิกษุที่ลุ่มหลง เป็นภิกษุแท้ๆอยู่ในเพศสมณะ แต่กลับปล่อยใจให้พ่ายแพ้ต่อกิเลสราคะ อำนาจของกิเลสมีฤทธิ์แรงจริง ขนาดสมณเพศยังหลุดได้ คนธรรมดาอย่างเราจึงต้องเฝ้าใจเราให้ดี เรื่องที่3คือเรื่องความไม่เที่ยงของร่างกาย ร่างกายเป็นสิ่งที่ไม่จีรัง เป็นสิ่งที่เรายืมมาจากธรรมชาติ สุดท้ายต้องเสื่อมและสลายคืนธรรมชาติในที่สุด การเสื่อมของร่างกาย เป็นเรื่องที่แน่นอนและธรรมดาที่สุดในโลกนี้ แต่หลายครั้งกับหลายคนที่เป็นทุกข์เพราะอยากยึดไว้ไม่อยากให้เสื่อม อยู่อย่างเข้าใจมัน เข้าใจธรรมชาติ เข้าใจความเป็นไป และอย่าไปยึดมั่นถือมั่นเลย